สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดหัวข้อการป้องกันภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุนะคะ ภาวะซึมเศร้าคืออะไร วันนี้เรามาทำความรู้จักกันค่ะ ภาวะซึมเศร้านะคะ คือการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ชนิดหนึ่ง อาการหลักๆ คือผู้สูงอายุจะรู้สึกเบื่อหน่ายหรือเศร้า หรือไม่ก็ทั้งสองอย่างค่ะ โดยอาจมีอาการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมการกิน การนอน เรี่ยวแรง สมาธิ รวมถึงความรู้สึกตัวค่ะ อาการของภาวะซึมเศร้าเป็นยังไง เรามาฟังกันค่ะ รู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ ผู้สูงอายุจะรู้สึกเบื่อหน่าย สนใจสิ่งต่างๆ น้อยลง หรือหมดความสนใจค่ะ ต่อไปนะคะ รู้สึกเศร้า ผู้สูงอายุจะโศกเศร้าเสียใจง่าย น้อยใจง่าย ร้องไห้ง่าย รวมถึงมักรู้สึกท้อใจค่ะ ต่อไปนะคะ พฤติกรรมการนอนเปลี่ยนแปลงค่ะ ผู้สูงอายุนะคะ จะนอนไม่ค่อยหลับ หลับหลับตื่นตื่น ตื่นเช้ากว่าปกติ หรืออาจนอนมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ พฤติกรรมการกินเปลี่ยนแปลงค่ะ ผู้สูงอายุนะคะ อาจจะรู้สึกเบื่ออาหาร ไม่ค่อยหิว หรืออาจกินจุขึ้น ของที่เคยชอบ วันนี้อาจจะไม่ชอบก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ การเคลื่อนไหวของร่างกายเปลี่ยนแปลงค่ะ ผู้สูงอายุนะคะ อาจเคลื่อนไหวเชื่องช้าลง หรือเคลื่อนไหวมากขึ้น หรือไม่ก็กระวนกระวายค่ะ ต่อไปนะคะกำลังกายเปลี่ยนแปลงค่ะ อาจจะรู้สึกว่าอ่อนเพลียง่ายกำลังวังชาลดน้อยลง หรือว่ารู้สึกไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเดิม ไม่ก็ไม่ค่อยมีแรงค่ะ ต่อไปนะคะ ความรู้สึกต่อตนเองเปลี่ยนแปลงค่ะ รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า รู้สึกผิด หรือว่ารู้สึกแย่กับตัวเอง คิดว่าตนเป็นภาระของลูกหลานนะคะ ต่อไปนะคะ สมาธิและความจำบกพร่องค่ะ อาจจะหลงลืมบ่อย โดยเฉพาะลืมเรื่องใหม่ๆ ใจลอย ไม่ก็คิดอะไรไม่ค่อยออกค่ะ ต่อไปนะคะ ผู้สูงอายุอาจจะทำร้ายตัวเอง ผู้สูงอายุบางรายที่มีอาการมากๆนะคะ อาจรู้สึกว่าไม่อยากมีชีวิตต่อไปค่ะ อาจจะจบชีวิตตนเอง หรือไม่ก็ทำร้ายตนเองด้วยวิธีการต่างๆค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับประเภทกิจกรรมที่ช่วยลดหรือป้องกันภาวะซึมเศร้าสำหรับผู้สูงอายุนะคะ 1นะคะ งานฝีมือไม่ก็งานศิลปะค่ะ 2ค่ะ งานบ้านเราจะทำอาหาร กวาดบ้าน ทำสวน รดน้ำต้นไม้ ซักผ้า พับผ้า งานบ้านเราสามารถทำได้ค่ะ ต่อไปนะคะ การเลี้ยงสัตว์ค่ะ อาจจะเลี้ยงสุนัข เลี้ยงแมว เลี้ยงปลา ก็แล้วแต่ที่ผู้สูงอายุชอบเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เกมและกิจกรรมทางสังคมนะคะ อันนี้เป้าหมายเพื่อผ่อนคลายความเครียด ฝึกสมองไม่ก็ฝึกการแสดงออกอย่างเหมาะสมค่ะ ตัวอย่างกิจกรรมนะคะ อย่างเช่นเกมจับคู่ เกมทายปัญหาค่ะ เกมพวกนี้จะเล่นได้หลาย ๆ คนค่ะ จะทำให้รู้สึกว่าผู้สูงอายุนั้นไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวค่ะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมส่งเสริมความรู้นะคะ เป้าหมายเพื่อให้มีความรู้ด้านการดูแลสุขภาพค่ะ ต่อไปค่ะ จินตภาพบำบัดค่ะ เป้าหมายนะคะ เพื่อให้รู้สึกสบายใจ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ บรรเทาอารมณ์ซึมเศร้า หรือว่าทำให้จิตใจสงบ แล้วก็ทำให้หลับสบายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ตัวอย่างกิจกรรมที่ง่าย ๆเลยนะคะ เปิดเทปหรือเปิดเพลงฟังค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการออกกำลังกายค่ะ เป้าหมายนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เคลื่อนไหวได้กระฉับกระเฉงมากขึ้น เพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เพื่อบำรุงสมองค่ะ ตัวอย่างกิจกรรมนะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อไม่ก็โยคะค่ะ ดังนั้นนะคะ ลูกหลานทุกคนควรหันมาใส่ใจการดูแลสุขภาพจิตของผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อป้องกันภาวะซึมเศร้าค่ะ ขอบคุณค่ะ